ตัวใหญ่นำตัวตัวใหญ่อะนำตัวตัวนิดเดียว ใช่ไหมน้ำมันผมไหม
ใช่ครับ
ถ้ามันโดน ทั้ง4-5 ตัวนี่ครึ่งวัน4-5 ตัวตัว
ตอนนี้เป็นบรรยากาศ
โลมันแค่ตัว
ที่ห้วยสมงนะครับตอนนี้บรรยากาศดีมากเลยนะครับ
อย่างน้อยเท่าแขนเนาะ
ลมเย็นๆ ท้องฟ้าครึ้มๆ ฝนก็ไม่ตกสักที มาสักทีนะไต่เนาะ หาใหญ่ๆก็ได้สักชั่วโมงอ่ะ
เออชั่วโมงละตัวหรือว่าชั่วโมงละสองตัวไป20 นาทีแหละมันนานโพด
เหยื่อเป็นกระป๋องเลยไม่เอาอะไรสักอย่าง
ขุดลงไป โอ้นกเป็ดน้ำ ธรรมชาติ สวยงาม นกเกาะอยู่บนนั้นสองตัวร้อง
กินยิงเอาผมนี่
ฮะ
ไม่กินยิงเอา
ไหน
นกกินอะไร
เอาอ่ะ
เอาไม่กิน แต่แค่นั้น อย่างไม่มีโดก็กระสูบโคนนะ เอาวันนี้ก้อนไหน มุกเก่าไม่เอาลูก เอา นั่งก้อนหินเอาก้อน ก้อนไหนก็เลือกเอา
มันยังไม่สูงพอ
โอ้ยน้ำไม่ลงเลยแต่เนาะ เงียบเลยเนาะ
มุดดีกระสูบเนี่ย มันเป็นหลวงพ่อน่ะมันไหลมาจากตรงนั้น
เออนะเผื่อมันมีหน่อยๆนะ
นี่เหรอ
ไม่แน่นะ อาจจะมาอยู่ก็ได้ เดี๋ยวเราลองตีกระสูบเลย
ปักเต็มเพิ่งไว้ เก็บเบ็ด ไอ้ เบ็ด เดี๋ยวอะไรวะเบ็ดว่ะ
ปลายางเลยเหรอ
ไม่มีไม้หรอกมีหญ้าเยอะไปเลย
เผื่อกระสูบ อยู่ นี่บุ้ยนี่ชะโดชะโด โอ้ ตีตีตี ชะโด ไม่ชะโดก็กระสูบนะ แต่บุ้ยงั้นน่าจะชะโด
ดูแหละหางหมุนอยู่
น่าแต่เนาะ
ลองคลองมันไปเห็นนี่เลย ลองคลองมันหาป่ายา ไป เรือไปใส่ทำไมเด้อ
ยึบ ระวังนั้น เรือกระแทก เดี๋ยวก่อนตีลงร่องนี้ก่อน ตื้อเดือดตื้อตรงนั้น
ไปไหนแล้วมึง ลงจอนเลย
น่าคอมเมนต์ด้วย
เออไม่มีฝนก็ไม่ลงเลยเนาะน้ำไม่ไหลสักนิด
นี่ถ้าน้ำไหลนี่เอาเลย
โอ้น้ำไหลมัน
น้ำไม่ลงเสียดายถ้าน้ำลงนี่กระสูบเนี่ย ถ้าน้ำไหลนี่เหมาะเลยเนี่ย
จับหลังหน่อย โดนจอนไม่เป็น
เนี่ยพวกเนี้ยกัดรังมันบ้างหรือเปล่าไม่รู้ ตัวโดนจนเข็ดแล้ว
ไม่มาแล้ว เอาปลาใส่คอกตัวนี้ ไม่มาหาปลาจอนตรงนี้
อะไรไม่ได้ดูเลยว่ามันกัดตอนไหน
ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งวัด
โอ้
สวนเลย
ไม่ได้ดูด้วยนะมันกัดตอนไหนอ่ะ
ว่าแล้วมันเล่นของใหญ่เลยเนี่ย ใจเย็นเย็น
เย็นเย็น
เด็กแน่นไหมบ้างเช็คดูนะ
ไม่นั่น
เออไประวังหน่อย
โอ้โหเย้ เย้เย้เย้
เฮ้ยถ่ายวะเนี่ย
โอ้ย ไม่ได้ดูไม่เห็นมันกัดตอนไหน
ไปดูได้
ก็เลยไม่ได้วัดเลย
เห็นตุ้ม
คัน นู่นไปนู่น
เห็นแต่ชายเหยื่อจม
โอ้ยเหยอะปลาโทน
คอกหรือปลานี่
ปลาโทน
เออเดี๋ยว
ปลาโทน เนี่ยปลามันจะจับคู่ไง
เอาหันมาหน่อยหันมาหน่อย
นะครับอันนี้จะเป็น น่าจะเป็นชะโดโทนนะครับตีป่า อ่างเก็บน้ำห้วยสมงครับเป็นชะโดตัวแรก ที่ผมได้ไซส์นี้ ก็น่าจะประมาณกี่กิโลไต
3 โล
3 โลนะครับวันนี้มากับไตจุกห้วยสมงนะครับ เจอละ ชะโดโทน
คือเช้าไม่เอานะ
ไม่เอา
จัดของใหญ่ทีเดียวนะ
จัดของใหญ่เลยจะเที่ยงอยู่แล้วโอเคเดี๋ยวไป
ข้ามหน้าข้ามตาอีกแล้วครับ
ตามกันต่อโอเคครับ
ลงทองเรือ
ผมก็กลัวมันหลุดไม่ได้วัดตอนแรกไม่ได้วัดจังหวะแรก
พอดหรือสีชมพู
สีชมพูตรงกลางอะโกเซฟ
กดทอดเลย
นั่นไหน
อ่ะไปเอาเลยพอบอกใครหันเลย
เอ๊ะบ่หันดิ
หาแบบตัวหนังสือเห็นอยู่มันพอดกับสีชมพูกันก็